แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะคุ้มมากสุดคุ้มโอ้สุดคุ้มเลยนะนี่ค่ะเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยมาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะดีใจมากที่มาเจอดีบุเอ่า คิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผักทานมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเดีบุนเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยเนาะมั่นใจมั่นใจเนาะโอเคค่ะให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยโอ้โหคือเพีมากเลยขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้อ๋อเดินไม่ได้ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พีพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผัภัณน์ดีบูญเนี่ยนอนติดเตียงมาสองเดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกับเุยบกับไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พีพวัน ทำให้ดูนะคะตอนนอนเป็นยังไงคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะพี่นอนท่านี่งทุกวันค่ะนอนท่านนิ่งทุกวันอ่ะนอนเห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นอ่ะลุกมะคะขามันจะพับไปขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้แข็งขาอ่อนรงใช่ไหมแล้วเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างบน เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะใช้แบไม่ได้แล้วอืไม่ได้แล้วเดินเดยวลองดิคือตอนที่เรายังได้ทันยูบเราเดินแบบไหนคะพี่เดินหนีอะค่ะล้าห้องน้ำก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาใช่ไหมอ๋อค่ะ ถ้าเราเยียดเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะมันจะล้มทับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูลแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีเลยค่ะที่เดินแรกเต็มเท้าขึ้นนะคะค่ะอย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ยเราลุกขึ้นมาลุกได้เลยเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยได้ตอนนี้เดินได้เทใช่แล้วที่ก็ออกกมางกายได้เหมือนเดิมเนาะออกมาไกลได้เหมือนเดิมแล้วค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกมาไกลอีกครั้งหนึง ซึ่งอาการที่พี่เจ็บล้าวตาขาแน่คมันหายไปหายไปแล้วนพี่ไม่เป็นอะไรเลยอ๋อาเาเดินเดินเรเดินไปยๆวันจะพี่ให้ดูได้ไหมคะเราเดินวายนี่เห็นไหมคะเปิดล้าวสุดยอดมากเลยไม่เจ็บนะเจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมถ้าเ้าเดเนแาบนี้มันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอืเราเจ็บเดินแบบไม่ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวนะคี่ค่ะจะเป็นหน้าตาของคนที่ทั้งผิวพรรณดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนลว่าหายปวดหรืได้กลองกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขกับกําลังกายได้นะคะ ที่มีปัญหาในขานะคะลองเลยใช่ไหมคะไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะใช่ไม่งั้นพี่คงขาออกเสปวดหัวเข่าข้างของข้างปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะคะเดินไม่ไหวป็นระยะเวลามาปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลําบากไหมคะลําบากมากค่ะการใช้ชีวิตแต่ละวันอะไรขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้างประมาณมากปวดต้อง ดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาเก้าทีละหน่อยแล้วไงตายเลาใช่ไหมตายเลาขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ตายเลาลงบางทีก็กระถัดลงไปลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงมันมีอาการเสียวไหมคะเสียวหัวเข่าอ่ะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียวถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียวค่ะนอนแล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ทะเลาะหมักินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูลแล้วกทานยามาเรื่อยๆแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะเคยค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอ่ะก็ไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นเลยยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลนี้ได้ยังคะดูจากในเน็ตนะคะในเน็ตใช่ไหมคะในยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็ ทำไมถึงตัดสินใจเลอกทานติดพันดีบูญล่ะคะเพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้วเขาแชร์ออกมาเขาแชร์ออกมาเราทัศนีเลยใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างนะคะว่าว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดไหมแล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะจริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะค่ะ จริงหายเลยคูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริงใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะได้ทานยิ่งมั่นใจหายจริงปวดจริงจริงเดินได้ท่องไหมคะเดินได้ท่องทุกวันนี้เดินบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องตายเราแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนะคะลงบันไดมีความลําบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะแล้วการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่เสียวเข่ามากเนาะอ๋อค่ะค่ะค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้เวลาสักนิดนึงละใช่ไหมอ๋อค่ะจ้าอ่าเวลาขึ้นนะคะเป็นยังไง ต้องไต่ขึ้นนะคะค่ะทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกําลังใช่ไหมคะพี่เป็นแบบนี้มากกี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหมปีกว่านะคะอ่านี่นะคะนี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะพี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยอ่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูนันเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหมไม่ปวดไม่ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลั์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ,ะ,คะอ่าแล้วขึ้น,นลเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบดีได้โอ้โหนี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะแต่พอมารู้จักกับดีบุญก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซองก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขาก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วนาะหกสิบสี่ปีแล้วก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจว่าปวดหลังล้าลงขาล้าสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะป,ปวดเกร็ง เกรงชาปวดมากเดินไม่ไ<ส>ด <straightforward> ้มาเป็นระยะเวลานานสิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามาก็ใช้แต่ฉีดยาแล้วก็กินยาฉีดยาในทุกสองอาทิตย์ค่ะทุกสองอาทิตย์นะคะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานีบูลนะคะเพราะว่าเห็น ไปสัมภาษณ์อยู่ไอยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลยออ๋ค่ะก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะค่ะพี่วิทยศวกรดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะครับดีขึ้นครับดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่ประมาณซองที่ ที่สองอ่ะสองที่สองเท่านั้นเองหมายความว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะหายไปเลยเราจะฝันตั้งแต่สองซองแรกแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวดเร็บไม่ปวดเนาะโอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลพันธุ์ดีบุญบ้างคะอ๋อพอกินแล้วไม่เห็นผลอ่ะครับกินแล้วมันเห็นผลนะคะคุณแม่เอามีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ มีมาแปดปีแล้วนะพอลูกแปดปีนแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากรุบกับแล้วมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะของแม่แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาสลักเพชรอ่ะอ๋อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อน,น,นเนาะแล,ล้ว<อ>เห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกเนี่ยลำบากมากเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้ล่ะค่ะเนี่ย<อ>จะค่อยๆค่อยๆลุกเออ,เอ,อพยุงพยุงเออพอเราลุกได้ไป สักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วแบบเนี้ยมันตึงตึงแล้วก็ปวดเข่าแล้วก็ดังกรึบกับกรึบกับเนาะคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะของปูน้องปุ๊กนี่แหละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับพ๊กล่ะคะก็ก็อยากลองดูลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น ฟุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่3ดีขึ้นเยอะเลยซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คแม่ทานแค่สากาอ3ซองนะะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก ลูกง่ายเดินง่ายอ่าแล้วก็หายปวดนะลูกหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงดีขึ้นมากเลยลหละอออดีขึ้นมากค่ะแล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนางอได้นะคุณแม่ลองงองอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแต้องยกต้องช่วยช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ไปได้ใช่ไหมคะเดินได้ไวขึ้นเดินไหวได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยนี่ค่ะผลลั์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยวตัวต่นจะลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ะหคะน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าอคุณแม่ขายของถ้าคุณ ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยการันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกลับแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มันมันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทานนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่ไรคะกัญจนาค่ะที่กัญจนาเนาะผมสมพานตับหลงครับพี่สมพานเนาะอ๋อทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ยประมาณ2ปี2ปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตริปัทดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะเอ่อมีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนทานมีอาการปวด ปวดเขานะครับเขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็ล้าลงขาถึงเอวนะครับก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งไดนพันธีบุญมากินเห็นผลเห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลาบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็น่ะแล้วก็หันหลังแข็ อ๋อค่ะอ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไขว่ห่างได้ใช่ครับคือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะผมค่อยๆลองลองดูนี่ครับค่ะมันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้นห้าวิแค่นั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดมันแล้วตึงแล้วมันแล้วที่หลังอ๋อแล้วถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ อาการที่หน้าะาตึงค่ะที่เล้าลงขามาเอวสามกล่องครับสามกล่องอาการเหล่านั้นหายหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไข่ห้างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สัภา์บอกว่าอวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมากพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะอืมค่ะทรมานมากทรมานมากก็เราใช้ที่สำคั์ฟังแล้วที่สำพัญก็แนะนำาะแนะนาค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะเราได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วที่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก่ะบอก,อกดีใจครับพี่พี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะตอนรวานมากผมรู้อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินออได้ยินอย่างพนี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับเรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่พี่สุพันธทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตได้ับายเพราะว่าแกเดินแกเดินเยอะเดินทํางานค่ะ เดินเยอะนทางานเนาะก็เรียกได้ดว่าถ้าถามความทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสือ่อมกระดูปกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับปฏิพภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่ยครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู<ะ>ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าวปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับให้ใครซื้อให้กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึงนะคะค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุนนะคะของเขาดีจริงๆค่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะจริงๆก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่าอ๋อหัวเข่าเราแขนซอนนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันบวมหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลําบากเดินลาบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึก7สามปีเป็นมาสปีเนอะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะทรมานมากแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนอะมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อบันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่ก็เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ คือไว้ไม่ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นค่ะกลัวจะถึงวันป่า,าก่อนก่อนจะเอาไว้น่ะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าจะเพิ่ง่านนะค่ะเลยเลยมาหาปิตพันธ์นี้กินเลยมาเจอดีบ<ม>ูลค่ะ,คะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ะ <S <S <ค>ะรู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับค่ะ คอซองที่สามซองที่สี่เอ๊พวกกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบๆอ่มันรู้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนะค่ะเพราะก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคโทรไปหาคุปพูกว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนับคิวไทยคือกล่องนี้มันมีห้าซองเนาะเออใช่จริงๆด้วยอใช่จริงจด้วยพอเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวด ปวดนิดๆข้างในอะ่ะพอเนี่ยททสองสอ,อ,องที่สามกำลังกินอยู่อกองที่สามว่างกินเหลือเหลืออยู่สองซองปวดข้างในแทบจะไม่มีโโหหแล้วโอโหปวรักสุดยอดมากๆเลยเนาะก <c oughs> ็เห็นมาพี่ถ่ยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ช่วยใช่ไหมขึ้นบันไดขึ้นตึกอืเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้ว ลองลงขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ดีนี่ขึ้นได้เนาะเมื่อก่อนขึ้นแต่ทรมารต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันไดตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเล็ไม่ปวดแล้วเนาะเจอขนานี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจผมหมดเลยมาเกิดตอนนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อ ทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตอนนี้จะคุ้มกว่าค่ะอคุ้มกว่าเนาะครับดีใจมากที่มาเจอดีบูนค่อคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยนะคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยค่ะครับคือผมปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมค่ะครับเข่าเสื่อมครนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่ะเอมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดบั่งไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปนวดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะช่องทาง อ่ YouTube เนี่ยครับเนะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยทานเรื่อยแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย5าชุดหนึ่ง พูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดบแบบปิดทึงเลยหาย,หายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์ะโอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า,อาให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบุลแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบุลกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักสีเป็นประกันนะครับครับไม่ไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลยคล้ายๆนักสปอนเซอร์ S <S นิดเดียวค่ะมั่นใจได้เลยนะคะ,คะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อประเข่าเดาเราชมนะคะพ่ะี่เราจะทานแล้วนะคะนี่เลยค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นเลยทานเข้าไปแล้วนะคะก็ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณขึ้นแก้วนะคะแล้วก็คนให้ให้ตัวยาะละลายนิดนึงนะคะทุก่านพิจิตริน หมดแล้วนะคะทานง่ายครับทานง่ายทานง่ายนะคุณลุงก็คอนเฟิร์มนะคะว่าผิตภัณฑ์ดิบุลทานง่ายแล้วก็ฟื้นฟูกับอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็เะเตรียมแผนจะไปเที่ยวกันแล้วโอ้โหทานง่ายใช่ไหมคะพี่บุตร ง่ายเนาะไม่มีกลิ่นเนาะไม่ขมไม่ไม่เปรี้ยนไม่อะไรเลยกินอ่าเนี่ยค่ะพี่บุตรก็ยืนยันว่าทานง่ายนะคะสาหรับใครที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวดีบุลนะคะทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็ทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะพี่บุตรเนี่ยทานแค่เพียงแค่สองกองเองเนาะเคยเป็นหนักม,มากๆก,ก็ยังดีขึ้นเลยนะคะค่ะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะก็อย่าลืมให้ดีบุลดูแลคุณนะคะ ผลลับชัดเจนมากๆานะคะนี่ค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะพี่บุตรทานลงไปแล้วนะคะคอนเฟิร์มว่าง่ายครับดีจริงๆไม่เฟื่อนไม่ขมชงทานกับน้ําเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะง่ายค่ะทานง่ายเนาะไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไออะไรเลยแค่กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหใน่อยนนี่นะคะนะพี่บัวผัดก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่า ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูลช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้ว